สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระเอียได้ถูกต้อง สอง เขียนสะกดคำที่ประสมสระเอียได้ถูกต้อง สระเอียเป็นสระเสียงยาว สระเอียประกอบด้วยสระเอ สระอี และตัวยอ เอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อี เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น และยอ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น อักษรควบเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น ตัวสะกดเขียนไว้ข้างหลังยอ กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านอักษรควบอักษรนำสระเอีย เคลีย อ่านว่า คอ ลอ เอีย เคลีย เพลีย อ่านว่า พอ ลอ เอีย เพลีย เกรียง อ่านว่า กอ รอ เอีย งอ เกรียง เกรียบ อ่านว่า กอ รอ เอีย บอ เกรียบ เกลียว อ่านว่า กอ ลอ เอีย วอ เกลียว เกลียด อ่านว่า กอ ลอ เอีย ดอ เกลียด เกวียน อ่านว่า กวเอียนอ เกวียน เครียด อ่านว่า คอลอเอียดอ เครียด เตรียม อ่านว่า ตอรอเอียมอ เตรียม เปรียบ อ่านว่า ปอรอเอียบอ เปรียบ เพรียก อ่านว่า พอรอเอียกอ เพรียก เพรียง อ่านว่า พอรอเอียงอ เพรียง เพรียว อ่านว่า พอรอเอีย วอ เพรียว เหนียก อ่านว่า หอ นอ เอีย กอ เหนียก เหนียง อ่านว่า หอ นอ เอีย งอ เหนียง เหนียว อ่านว่า หอ นอ เอีย วอ เหนียว เหมียว อ่านว่า หอ มอ เอีย วอ เหมียว เหยียด อ่านว่า หอ ยอ เอีย ดอ เหยียด เหยียบ อ่านว่า หอ ยอ เอีย บอ เหยียบ เหลียง อ่านว่า หอ ลอ เอีย งอ เหลียง เหลียน อ่านว่า หอ รอ เอีย ยอ เหรียญ เหลียว อ่านว่า หอ ลอ เอีย วอ เหลียว เหวียง อ่านว่า หอ วอ เอีย งอ เหวียง กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระเอีย เกรียบ เรียกของกินที่ทำด้วยข้าวเป็นแผ่นๆทอดหรือปิ้งไฟให้สุก ว่าข้าวเกรียบ มีหลายอย่าง เช่น ข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบปลา เกลียว สิ่งที่เป็นรอยฟั่นอย่างเชือกตะปูควงสว่าน เรียกรอยเชือกที่ฟั่นว่า เกลียวเชือก เกวียน ยานพาหนะสองล้อทำด้วยไม้ใช้บรรทุกของเวลาเดินทาง โดยใช้วัวหรือควายเทียม เกลี้ยง เรียบเนียนไม่มีลวดลายไม่ขรุขระหมดจดใบหน้าเกลี้ยง แก้วเนื้อเกลี้ยง เครียด อาการที่สมองและอารมณ์ไม่ได้ผ่อนคลาย เพราะคร่ำเคร่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เช่น นั่งเครียด เสียงเครียด เปรียบ เอาสิ่งหนึ่งเทียบกับอีกสิ่งหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าใกล้เคียงกัน เสมอกัน หรือผิดกัน ถ้าเทียบแล้วฝ่ายไหนดีกว่าเรียกว่าได้เปรียบ ฝ่ายที่เป็นรอง หรือด้อยกว่า เปรี้ยว มีรสอย่างรสมะนาวหรือมะดันเป็นต้น มีกลิ่นหรือรสอย่างอาหารบูด เหนียง เนื้อหรือหนังที่ห้อยอยู่บริเวณคอของสัตว์บางชนิด เช่น วัว ไก่ นก เหนียว ดึงขาดยาก เช่น เชือกเหนียว พลาสติกเหนียว ทนทานไม่ขาดหรือหักง่าย เช่น กิ่งไม้เหนียว เหนียว ชื่อดินที่มีลักษณะเหนียวเนื้อละเอียดใช้ปั้นได้ เรียกว่าดินเหนียว เหนียว ชื่อข้าวที่มีลักษณะเหนียวมาก ใช้นึ่งเป็นอาหาร เรียกว่าข้าวเหนียว เหมียว คำใช้เรียกแมวตามเสียงร้องของมัน เช่น เจ้าเหมียว นางเหมียว เหรียญ โลหะที่ทำเป็นรูปกลมแบนหรือรูปเหลี่ยม เป็นต้น มีภาพนูนเป็นรูปต่างๆ หรือตัวอักษรอยู่บนพื้น เช่น เหรียญกษาปณ์ เหรียญที่ระลึก เหวี่ยง คือการขว้างหรือซัดเบี่ยงออกไป กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่เกลียบ ขอไข่เกลียว คอควายเกวียน ข้อหนึ่งตอบข้อกอไก่เกลียบ ข้อสองกอไก่เหลียวขอไข่เหรียญคอควายเหวี่ยง ข้อสองตอบข้อขอไข่เหรียญ ข้อสามกอไก่เกลียบขอไข่เกลียวคอควายเกวียน ข้อสามตอบข้อขอไข่เกลียว ข้อสี่กอไก่เกลียบขอไข่เกียวคอควายเกวียน ข้อสี่ตอบข้อคอควายเกวียน ข้อห้ากอไก่เครียดขอไข่เปรียบคอควายเปรี้ยว ข้อห้าตอบข้อกอไก่เครียด ข้อหกกอไก่เครียดขอไข่เปรียบคอควายเปรี้ยว ข้อหกตอบข้อขอไข่เปรียบ ข้อเจ็ดกอไก่เครียดขอไข่เปรียบคอควายเปรี้ยว ข้อเจ็ดตอบข้อคอควาย เปรี้ยว ข้อแปดกอไก่เหนียง ขอไข่เหนียว คอควายเหมียว ข้อแปดตอบข้อกอไก่ เหนียง ข้อเก้ากอไก่เหนียง ขอไข่เหนียว คอควายเหมียว ข้อเก้าตอบข้อขอไข่เหนียว ข้อสิบกอไก่เหนียง ขอไข่เหนียว คอควายเหมียว ข้อสิบตอบข้อคอควาย เหมียว ค่ะ ชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้การอ่านอักษรควบอักษรนำสระเอีย คุณครูก็ต้องขอชมเชยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านคำได้ และขอปรบมือให้กับคนเก่งนะคะที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อสำหรับชั่วโมงนี้คุณนกก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ